สวัสดีครับเต็มวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับเต้นจาวิถีอีสานครับผม
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับเราก็อยู่ที่โคราชนะครับเนาะมื้อนี้อยู่ที่ปักธงชัยพี่น้องครับผมครับกำลังได้อยู่ได้กินตอนเลี้ยงพี่น้องครับมอยหลังพี่ก็ได้มาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องมาเยี่ยม
ปักธงชัย
คุณป้าคุณลุงพี่น้องครับผมครับอยู่ทางปักธงชัยพี่น้องมาเยี่ยมพี่เยี่ยมยามกันพี่น้องครับทางนี้กับลุงการครับผม
สวัสดีครับผมวิถีอีสานครับผม
ครับผมครับ ครับผมครับมื้อนี้กำลังอยู่ที่บ้านของลุงการลุงการเนาะ
ครับครับ
ครับมื้อนี้กำลังซีเอ็ดแนวกินข้าวแลงกัน
แมนครับผม
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องครับบรรยากาศพี่น้องครับมื้อนี้ก็อยู่นี่แล้วพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเป็นเมนูเฮามื้อนี้ก็คือเป็นต้มไก่นะพี่เนาะ
ต้มไก่ครับผม
แล้วก็มีอย่างอีกแน่ ย่างไส้
ต้มไก่แน่ย่างใส่แน่ตับหวานเป็น้สั่น
โอ หลายอย่างหลายแนว
คิดว่าครับโอ้
พี่น้องครับผมเดี๋ยว
ดีใจพี่น้องเอ้ยได้มาเยี่ยมยามพี่น้องทางที่
ครับเอาเดี๋ยวเฮาซับนั่นเท่ากันพี่น้องครับผมจะไปต้มน้องไก่แซ่บๆพี่เนาะ
ครับผม
มื้อนี้สูตรเทศหนองจานพี่น้องครับผม
จัดให้ตามคำขอครับผม
เอ็ดแซ่บๆพี่น้องครับผมครับติดตามด้วยพี่เนาะ
มาครับมาพี่น้องมาสดตำกันเด้อ
พี่น้องครับ นี่พี่น้องครับผมครับหลังจากทานร้อยๆแล้วอู้พี่น้องเอ้ยเครื่องหม้อเลยนะพี่เนาะ
โอ้ไก่บ้าน
เอ้ยแต่แซ่บพี่น้องครับผมเอ้าทางนี้ก็ตำเครื่องแล้วพี่น้องครับทางนี้ก็ได้
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับผม
อันนี้นี่อย่างไรพี่นี่ ตะไคร้กระเทียมพี่น้องครับผมครับปักพริกพี่น้องครับใส่ลงไปพี่น้องครับผมครับหอมแดงพี่น้อง
สมุนไพรบ้านเฮาครับตะไคร้ แต่ว่าเบิ่งน้ำเดือดเราไปจักหน่อย
อ่ะในการบ่พี่อ่ะตักเครื่องเข้ามาพี่วันนี้เฮา
กำลัง
นี่ครับพี่น้องครับอันนี้สูตรเด็ดพี่น้องครับสูตรเทศหนองจานพี่น้องต้มไก่พี่น้องครับแต่ว่าต้มแบบบ่คือไผ่พี่น้องครับ
เฮ็ดบ่คือไผครับแต่ว่าอาจสิแซ่บ
โอ้มันต้มหรือแกงพี่น้องครับ
หรือบ่แซ่บก็มาซิมนำกันพี่น้องแต่ว่าคิดว่าสิแซ่บอยู่ดอก
เป็น พี่น้องครับนี่โอ้ยมันบ่ได้ สดตัวน้อนำพี่น้องไอ้ต้มไก่แบบนี้เนาะ สูตรเด็ดเพิ่นบ่ทันได้บอกวิธีเพิ่นว่าแต่ว่าคำอยากสดน้ำนี่
แม่นครับ เอ้ย
เฮ็ดให้น้ำออกบักเต็มหม้อก็ได้
ต้มไปเลยเดี๋ยวก็ออกมาเองครับ
โอ้พี่น้องเองเงินตึกเด้อ
ออกบ่คือน้ำออกบ่เนี่ยครับพี่น้อง
โอ้น้ำออกบ่ นี่ครับพี่น้องครับต้มไก่หรือแกงเนาะพี่น้องเพิ่นว่าผู้บางคนก็ได้อันนี้ต้มเนาะ
เฮ้ยเอิ้นขัวเฮ้ยเอิ้นขัวก็บ่อยากได้พี่น้อง
ไว้
เพราะน้ำหน่อยๆก็เอิ้นขัวเด้
เพื่อสร้างบอกเดี๋ยวบอกให้ต้มไก่มาขัวไก่เนาะบัดนี้เอาเบิ่งนำกันพี่น้องครับวิธีการ
ได้หลายอย่างครับผม
เดี๋ยวแต่สิเอิ้นเนาะครับ
ครับ นี่เอานี่พี่น้องครับผมครับทานน้ำเดือดดีๆก่อนพี่เนาะ
ครับ
ติดตามพี่น้องเนี่ยครับพี่น้องครับต้องพูดกับต้มให้น้ำเดือดซะก่อนพี่เนาะ
ครับผม
เอ้ยต้มไก่ใส่น้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ยใส่น้ำปลาผงชูรสลงไปพี่น้องครับทั้งนี้ก็ได้พูดนะ โอ้พี่น้องครับผมใส่ละราชารสดีพี่น้องครับผม ราชาชูรสเนี่ยสุดยอดเลย
โอ้ยึดผิดหัวจน
โทษพี่น้องครับผมครับของแซ่บเลยนะพี่เนาะ
นี่เขาใส่เบื้องต้นซะก่อนครับ
โอ้ยพี่น้องครับผมครับใส่จักหน่อยใส่จักหน่อยเยาะราชาจักหน่อยนึงก็แซ่บแล้วพี่น้องครับ
เพราะว่า ครับจักน้อยหนึงครับพี่น้องเพราะว่า
เอาทำนี่แหละพี่น้องครับผมบัดนี้
น้ำเดือดเอาไว้
จะมาใส่น้ำต้มต่างหากเนาะพี่น้อง
ขัวซะก่อนครับ
ครับผมวันนี้
ให้เครื่องปรุงเขาเนื้อเขายังไก่
โอ้ ต้มน้ำใส่ปลาแดกต้มไก่ใส่ปลาแดกพี่น้องครับผมนะคลุกเข้ากันพี่น้องเอาถ่ายจักหน่อยได้ไหมเด้อ
แม่น
ติดตามพี่น้อง โอ้หอมปลาแดกเข้ากันพี่น้องครับเบิ้งปลาแดกพี่น้องพี่น้อง
เท่านั้นเลยพี่น้องเลย
จำกับเขาเบิ้งเด้พี่น้องครับสีตอนเบิ้งเด้เนาะ
คักขนาด
อ่ะบัดนี้ ทางนี้ก็พี่น้องครับติดตามพี่น้องเนี่ยครับพี่น้องครับผมครับหลังจากที่นั่นเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็จะเอาไก่ลงหม้อนะครับเนาะครับผม นี่ครับพี่น้องครับผมครับบัดนี้โอ้สุดยอดเลยพี่น้องครับนี่พี่น้อง เนี่ยโอ้อันนี้นี่สูตรเด็ดเขาแบบใดครับพี่ตัวนี้
เอา เทเลยเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับผมนี่ครับพี่น้องครับโอ้ นี่พี่น้องครับเนี่ย
คั่ว
อันนี้นี่คือเขาจะขั่วซะก่อน
คั่วให้
ขั่วมันเขาเนื้อขนาดขั่วมันหอมนะครับต้มไก่สูตรนี่พี่น้องครับผม
เครื่องเข้าเนื้อเข้าหนังซะก่อนพี่น้องครับ เราจะเติมน้ำเราจะไปเติมเครื่องปรุงอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเนื้อเครื่องปรุงมันจะเข้าไปในเนื้อไก่พี่น้องครับ
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้คือน้ำเดือดได้เพียงเรื่องเขาจังข้นพี่น้องครับผมครับ
ครับ ครับนี่ครับซะก่อน
ครับนี่พี่น้องครับผมครับเพราะว่าต้องให้น้ำเดือดถ้าน้ำบ่เดือดนี่ไก่ข้าว
ข้าวครับ
ถูกต้องนะพี่เนาะ อ่ะพี่น้องครับผมถ่ายสักหน่อยพี่น้องครับนี่พี่น้อง ใส่เตาถ่านพี่น้องเอ้ยต้องใจเย็นจักหน่อยพี่น้องครับผม อ่ะถ่ายสักหน่อยพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องครับโอ้ทางนี้ก็มีเมนูแล้วเนาะลุงทางนี้เนาะ
ครับผม
สุดยอดเลยพี่น้องครับผมครับอาหารต้อนรับพี่น้องครับผมครับทาง
ครับผม
โคราชพี่น้องครับเบิ้งในพี่น้องครับผมอันนี้ต้มปลาแดกคุณพี่น้องครับผมก็เคยเห็นพี่น้องครับ เบิ้งในก็เคยที่ได้กินในเด้อบัดนี้
เพิ่นได้อิหยังก่อ
เอิ้นมาต้มอย่างกาลุงกาได้เนี่ยต้มปลาแดก
กัน
ต้มน้ำปลาร้า
ต้มน้ำปลาร้า
หม้อปลาร้าครับผม
อันนี้เอิ้นว่าต้มหม้อปลาร้า
แม่น
ครับ
กินได้เลย
ครับ
ต้มใส่น้ำปลาแดกไหมพี่น้องครับเดี๋ยวต้มปลานี่พี่น้องครับปกตินี่อยู่แถวบ้านผมนี่ต้มแบบนี้แล้วนี่ต้องปนครับผมแต่ว่านี่ไม่ปนเลย
กินได้เลยกินกับข้าวครับผม บ่บ้านนี่
นี่กับป้นก็ได้ครับผมถ้าไอ้แบบว่ามันฉุกเฉินครับผม
แต่ทางนี้เพิ่นบ่ป่นครับผม
โอ้มันฉุกเฉินแล้วกินแบบนี้เลย
ครับ
โอ้เฮ็ดไปเนาะบัดนี้พี่น้องครับ ต้มน้ำปลาร้าเลยพี่น้องเอาซิมเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย
นี่ไอ้นั่นจังน้อยอีหยังก่อ
ผักเกษตรครับผม
ผักเกษตร
ผักเกษตรคือผักกระถินของเขานี่แหละครับผม
เพราะว่าทางนี้เพิ่นกินข้าวเจ้า
โอ้เอาหัวเก็บเขาเลย
แม่น
ครับ
โอ้แซ่บดีพี่น้องครับกับทำมาต้มปลาทำปลาแดกอะไรบ้างมาแล้วก็ได้
ครับครับครับ แมนครับผม
พูดนะพี่น้องเข้มกับเข้มบัดเนี่ย ต้องจ้างกับเขา กินเด่นบ่ได้ตัวเนี่ย
แมนครับ
มันเข้มอยู่เด้
ก็ต้องราดข้าวราดอันนี้ครับ
แม่น
ลาดเขาปอก
แต่นี่สงสัยใส่หลายโพด
เม็ด
<laughs> ครับผม
ปอกเม็ดผักกระถินใส่จักนิดจัก
ก็จะเข้มพี่น้องครับต้องกินกับข้าวกินกับข้าวจะพอดี
ครับผมนี่แหละ
หน่อยครับ
ครับอันนี้นี่ก็จะเป็นแกงกะอันแกงอย่างก่อนนี่แกง
หน่อไม้
หน่อไม้ส้มใส่เห็ดเฟืองพี่น้องครับขออนุญาตจิ้มจังหน่อยได้อพี่น้องเด้อ
หน่อไม้ต้มใส่ เสียมึงนี่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ เอาทายพี่น้องครับหอนหอนเลย
ดีนะใหญ่ถึงฝีมือผมนะครับนี่
ครับผมครับเดี๋ยวจากเราจะกินต้มไก่อันนี้ออเดอร์ไปซื้อ
ครับผม
ครับผม
นอบเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องครับเมื่อนี้ต้องขอบคุณพี่น้องครับผมครับทั้งคุณป่าคุณลุงเพื่อนพี่น้องครับเพื่อนทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้ง ปักธงชัยนะครับเนาะ
ครับผม
มื่อนี้ก็อยู่ที่อำเภอปักธงชัยพี่น้องครับผมครับวันนี้อ่ะ เดี๋ยวถ่ายจักหน่อยได้อพี่น้องกันทำมากินต้มไก่น้ำกันนะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่อุเทนมันทกรพี่น้องครับเดี๋ยวลงการว่าอยากชิมอยู่ฝีมือของ
ครับผม
อุเทนน้องจานเป็นไหน <laughs> ติดตามพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องครับอู้อันนี้เป็นการคั่วซะก่อนมาพี่ทั้งนี้
ครับ คั่วให้เครื่องเข้าเนื้อไก่พี่น้อง
อู้สุดยอดเลยพี่น้องครับผมครับ ว่าไงว่าหามันเขาเนื้อเขาดังดีจังสิเติมน้ำลงไป
แม่นครับจะคันมักส้ดเติมน้ำจะปรุงอีกรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็
โอ ครับครับครับอันนี้
รู้สึกว่าได้แล้วเดะนี่รสชาตินี่แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราให้ไก่เปื่อยซะก่อน
ครับครับ ครับผมต้มไม่ใกล้เปื่อยซะก่อนจะเติมน้ำนะพี่เนาะ
ไก่ ครับผม
เอาติดตามพี่น้องไปตาแซ่บพี่น้องเอ้ยต้มไก่มื้อนี้ นี่ครับพี่น้องครับทั้งนี้ก็เชฟเทพพี่น้องครับผมกำลังจะเอ็ดหยังครับเชฟเทพเขาทั้งนี้
กำลังสิมัก
มักใส่เนาะครับเนาะ
ใส่ครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอาถ่ายติดตามพี่น้องครับมาอยู่มากินน้ำกันพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้องครับโอ้หลังจากเคลียร์เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องครับผมครับวันนี้พี่น้องครับผมครับวันนี้ก็เติมน้ำเข้าไปยังน้อยนึงพี่น้องครับผมวันนี้
น้ำลงไปแล้วพี่น้องครับ
สุดยอดเลยพี่น้องครับในอยู่ในกินมื้อนี้
ตามด้วยใบบักขามอ่อนพี่น้อง
นี่ต้มแล้วพี่เนาะ
ครับเขาคอยเคี่ยวให้ออกทีละนิดละหน่อยไป เราบ่ได้ฟ้าวพี่น้องให้ สมุนไพรออกมาเต็มที่ซะก่อนอันนี้คือใบชูรสพี่น้องครับ
ครับ ครับ
ใส่ลงไป
เอาใส่ลงไปพี่น้องครับเพิ่มความแซ่บนัวพี่น้องครับนี่พี่น้อง
นี่ชูรส
โอ้
ไปตู้ขั้นตอนสุดท้ายครับหัวหอมต้นใบหอม
ตอนปรุงเนาะ
แม่นครับตอนนี้ให้เคี่ยวให้ ความนัวของสมุนไพรมันออกซะก่อน
ครับ
นี่ ใบมะขามอ่อนแล้วให้รสเปรี้ยวจักหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นเราจะมาปรุงรสตามใจชอบ
ครับผมเบิ้งนะพี่น้องเลย
แต่ว่าไก่ได้เปื่อยแน่นอนแล้วเพราะเราเคี่ยวไว้แล้ว
ครับ ครับผมเบิ้งนะพี่น้อง
เคี่ยวใส่ น้ำปลาร้า ปรุงเครื่องเรียบร้อยเราเคี่ยวแล้วเปื่อยแล้วบัดนี้เราเติมน้ำเพราะว่าจุดประสงค์เราคือซดน้ำ
ครับ เนยสุดยอดพี่น้องครับเอาถ่ายจักหน่อยนิดนึงเด้อพี่น้องครับผมนะ
สมุนไพรลงไปครับเดี๋ยวยังไปซิมนำกันพี่น้อง
นี่ต้มไปเรื่อยจักหน่อยพี่น้องครับจากอยู่ไปกินน้ำกันพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วล่ะพี่น้องครับผมครับสำหรับต้มไก่มื้อนี้พี่น้องครับผมสูตรเด็ดพี่น้องครับสูตรต้มใส่น้ำปลาร้านะครับเนาะ
ครับ ครับ เคี่ยวใส่น้ำปลาร้าอย่างดีพี่น้อง
สุดยอดพี่น้องครับเบิ่งกระจะน้ำกันพี่น้องครับถ่ายจักหน่อยพี่น้องครับกำลังฟดกำลังฮ้อนพี่น้อง
สุดเท่านั้น
อ่ะ
จังมาแซ่บนำกันครับผม
ตามพี่น้องครับ ครับครับครับถ่ายจักหน่อยพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องครับผมครับโอ้เรียบร้อยแล้วนะพี่เนาะ มื้อนี้ต้มไก่สูตรเด็ดของพี่อุเทนพี่น้องครับผมครับเบิ่งพี่น้องครับผมมื้อนี้ต้มไก่พี่น้องครับมื้อนี้ในอยู่ในกินเฮาพี่น้องเอ้ย
ต้มไก่ต้มไก่ต้มไก่ ครับผม
มาพี่น้อง
หลาย
เอาลูกคน
ครับวันนี้
สิ่งหลายอย่างครับ
อันนี้ย่างใส่
ย่าง
ผม
หมูระเบิดพี่น้องครับ
ใส่
ครับ
ลูกหนซิมก่อนหมู่
ว้าบ่เคยกินใส่หมูด้วยนี่
ลองเบิ่งหน้าตาว่ามันหวกพี่น้องครับเลือกกินคือหยังนี่
ปะโถ
โอ้
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ยว่าไปเนาะ
ไม่ธรรมดา
เลือกกินขนาดได้ในเบื้องหน้าตาพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
ไข่แก้วบ่เคยกินครับเคยกินแล้วใส่วัน
ใส่อ่อน
มาพี่น้องครับครับวันนี้ก็กินข้าวอยู่ที่บ้านของลุงการพี่น้องครับผม
จาน
ครับ
จานดิใส่
โอ้ยน้อยลองกินใส่ระเบิดเบิ่งเนาะครับเนาะครับผม
สุดเท่านั้นนะพี่น้อง
วิถีอีสานของเรา บ้าน
พี่น้องเอ้ยวันนี้
ฉันมงคลนะครับผมซอย3ครับ
ครับ
โอ้ซื้อบ้านไหมว่าธรรมดาซื้อบ้าน
ผม
มาพี่น้องเอ้ยหำกินไหมหำหน่อย
ฉัตรมงคล เอาซิมนายซิมเอาละ
แม่แสบอีหลีครับผม
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย
ลุงการบ่เคยกินใส่อ่อนครับ
มาไปเจ็ดมา
เคยกินแล้วใส่แก่
ครับ
มาเอ้ยไอ้นั่นเอ้ยภูมิ
เฮ้ย
มากินแล้วเร็ว เบิ่งก่อนนะพี่น้องครับขออนุญาตซิมจังหน่อยเด้อเพียงเด้อ
โอ้คือผมเนี่ย
มา
แซ่บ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 
โอ้มืดมืดจังหน่อยเด้อเพียงเด้อมื้อนี้
เอาย่างมาขึ้นเนาะ
บ่ได้ขมดอกมันนั่น สูตรนี้เองครับผม
มัก
ฟ้าครั้งแรกนะครับกินใส่นี่
มักย่างดีพี่น้องเอ้ย แต่ก็ขออนุญาตบานเล็ก ยังสิลืมต้มไก่แล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไก่ก็สุดยอดเลย
โทษเด้อครับ นี่
พอคั่ว
คันจากนี้ก็
หัวปลาด้วยครับผม
อันนี้แก้วอยู่นี่
เด้อสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อจิ้มหน่อยดิ
จ้า
ทางเก่าบักคิด
ขับรถให้ดู
มันเคียงทางนี้นะ
ข้ามถนนให้ดูรถ
มาพี่น้องครับ
มันว่านางทางพี่มัน ก็นางทางพี่ได้ไหมเว้ย
กินข้าวยังไง
อีลอย
เอาให้น้องแล้วล่ะเอาให้น้องแล้วน้องข้างหลังเอาให้น้องแล้ว
ไอ้น้องซิมมา
เอาให้น้องเนี่ย
โอ้คนนี้บอกที่บอกว่าลุงยกมือใส่โอ้ยมาลงมา
ครับมันในกินเมือง
มันเป็นตุ๊ดเนี่ย
ถือโทรศัพท์มาด้วยคืออะไรเนี่ย
บรรยากาศแรงๆพี่น้องครับ
เด้อพี่น้องเด้อครับย่างใส่ ต้มไก่ แกงหน่อไม้
หลายสิ่งหลายครับผม
แต่อย่าลืมนะ อย่าลืมตับหวานนะครับพี่น้อง
ตับหวานก็มีอีกพี่น้องโอ้ได้อยู่ในกี่มื้อได้ไหมพี่น้องเอ้ย
ลุงฝนท่านได้ซิมนี่ตับหวานนี่
โอ้บ่ขาดกิน
จัดชุดใหญ่เลย
โอ้ยสุกเลยครับสุกแล้ว
นี่ลูกกันยังไม่ได้เอาไก่มานะครับผม
ครับผม
เอาไก่มาต้องมาย่าง
แมน
เดี๋ยวบอกแล้วไก่
อันนี้ที่เด็ดพี่น้องครับ
อันนี้ต้มน้ำปลาแดก
ต้มปลาหม้อปลาแดก
ต้มน้ำต้มปลาหม้อปลาแดก
เอิ้นว่าต้มปลาหม้อปลาแดก
แมนครับผม
ปกติบ้านเฮาต้มแล้วต้องไปตำปนแต่นี่ต้มแล้ว
แมนครับ
ต้มแล้วกินเลย
ครับ
สุดยอดพี่น้องครับ
คือกันละเว้ยพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องครับผม นี่อีกวงหนึ่ง
เอาไปฝั่งนู้นนะเอาไปเด็ด
ครับ
เอาไปเสิร์ฟฝั่งนู้น
นะครับอันนี้เชฟเบิ้งนะครับผมไตหมูป้าเอา ครับผม ทางนี้จะเป็นเนื้อย่างพี่น้องครับผมโซนทางนี้พี่น้องครับ แซ่บป่ะครับเนื้อย่างท่านเนี่ย
แซ่บ
แซ่บแซ่บพี่น้องครับผม นี่คือบรรยากาศพี่น้องครับผมอยู่ทางฝั่งแม่บ้านพี่น้องครับก็จะเป็นตรงนี้พี่น้องครับผม พันตองก็บอกกินน้ำโมครับ กินอยู่ <laughs> พี่น้องครับผมครับเมื่อนี้ก็เห็นบรรยากาศพี่น้องครับผมเดี๋ยวกินข้าวแล้วจะไปพักผ่อนก่อนเนาะนะครับเนาะ
ครับผม
เพราะว่าก็จะได้เดินทางลงไปหาเฮียพี่น้องครับผมครับก็
ไปทางชลบุรีพี่น้องมื้อนเจอกัน
ครับผมครับจะฝากติดตามกันอีกทีนึงนะครับเนาะสำหรับคลิปหน้าคลิปหน้าจะมีอย่างไรพี่
พักผ่อนหาเยี่ยมพี่น้องสักวัน
ครับผมครับเดี๋ยวจะมีอย่างอัปเดตที่นึงจะติดตามคลิปหน้าคลิปในกัน
อัปเดตอีกหน่อยนึง
มื้อเท่าสิไปใส่หม้อทะเล
จังที่ตามจังที่ตาม
สุดยอด
ติดตามครับผม
ทุกคนวางในมือที่ว่าแห่แข่งกัน
มันบ่ทันได้ไปได้มือเขาจะไปเฮ็ดบุญหาเฮียก่อนจะไปเฮ็ดบุญครับมื้ออื่น
มือต่อไป
มื้อต่อไปพี่น้องครับจังติดตามจังติดตามมื้อใดบ่ทันได้บอกติดตามกันนะครับเนาะ
ครับผม
เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานฝากไว้เท่านี้ครับผมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี